ราชวงศ์ชิง ในรัชสมัยของจักรพรรดิซุนจื้อ เมืองต้องห้าม ขุนนางเหล่านั้นที่ถูกตัดสินว่าทุจริตฉ้อฉล ให้ลดศักดิ์ฐานันดร และยึดทรัพย์สินเข้าคลังหลวง และเอาไปแจกจ่ายแก่ผู้แผ้วถางไร่นา ทำการเพาะปลูกในแต่ละเมืองให้แก่ส่วนที่จำเป็นจริงๆ ข้าจะคอยสังเกตตรวจตราดูด้วยตัวเอง ขุนนางใดที่กินสินบนมากกว่าเงินสิบตำลึง จะถูกตัดสิทธิ์โบยสี่สิบที และเนรเทศไปยังชายแดนตอนเหนือ ฮ่องเต้ยังไม่ถึงยี่สิบพรรษาด้วยซ้ำ แต่สามารถปกครองบ้านเมืองได้อย่างดี ทรงเป็นผู้มีความสามารถที่ยากที่จะพบในพันปี ใช่ใช่ใช่ ทูลฝ่าบาท พวกกระหม่อมมีเรื่องที่จะกราบทูลพะยะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องพิธีพระราชทานเปิดแผ่นป้ายสำนักศึกษาไท่เสีย และพิธีขอพรพะยะค่ะ เอออ๋อ <laughs> ข้าเองก็แค่ล้อเล่นเพื่อผ่อนคลายเท่านั้นเอง พิธีคร่ำครึพวกนั้น ข้าคร้านที่จะจัดการเองแล้วล่ะ ในเมื่อพวกเจ้ารับลูกท้อที่ข้าโยนไปแล้ว พวกเจ้าก็จัดการแทนข้าก็แล้วกันนะ เออเออฝ่าฝ่าบาท ลูกท้อนั่น ข้าประทานให้แก่พวกเจ้ากิน เลิกว่าราชการยามเช้า เออ เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว เสี่ยวเหลียงจือ ข้าเซ็งจริงๆเลย มีเรื่องอะไรสนุกๆบ้างไหมล่ะ เออ ฝ่าบาท ทรงเปิดแผ่นป้ายเลือกพระสนมเถิดพะยะค่ะ พระสนมจริง พระสนมซู ฮองเฮา พระสนมหนิง ไม่ ข้าเกลียดจริงๆเลย สตรีผัดแป้งเสียหน้าเตอะพวกนี้น่ะ ข้าไม่ได้เลือกนางมาเองซะหน่อย ทำไมข้าจะต้องมีหน้าที่ไปเล่นกับเพื่อนกับพวกนางด้วยเล่า แต่แต่ฝ่าบาท กระหม่อมได้ยินมาว่าฮองเฮาทรงไปร้องไห้ที่ตำหนักของไทเฮาอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะพะยะค่ะ หากฝ่าบาทไม่เสด็จไปพบนางอีก เกรงว่าองค์ไทเฮาจะทรงต่อว่ามาได้ <laughs> สตรีจอมปลอมผู้นี้เนี่ยแหละ ปะพะยะค่ะ ก็ได้ เช่นนั้นก็เรียกนางมาปฏิบัติข้าคืนนี้ก็แล้วกัน พพะยะค่ะ ยินดีด้วยพะยะค่ะ ฮ่องเต้ทรงเรียกท่านให้ไปที่ตำหนักของพระองค์ในคืนนี้ ฮะ จริงเหรอเนี่ย น้องๆ พวกเจ้าก็เห็นแล้วนะว่าฮ่องเต้ไม่เคยพบหน้าพวกเจ้าเลยสักครั้งหนึ่ง มาวังหลังทีใดก็ส่งเรียกแต่ข้าผู้เดียวเท่านั้นแหละ <laughs> เพคะ ฮองเฮาทรงมีเสน่ห์ยากที่จะหาผู้ใดเปรียบ อะ รีบมาช่วยข้าอาบน้ำแต่งตัวเร็วเข้าสิ ลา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  เอ้ย ทำไมมันร้อนนักนะ หึ ขอประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันสมควรตาย ลากนางออกไปตบปากเดี๋ยวนี้ อย่า อย่า อย่านะเพคะ หม่อมฉันสำนึกผิดแล้ว แสดงฝีมือของพวกเจ้าสิ ต้องแต่งหน้าให้ข้าสวยที่สุด เข้าใจไหม เพคะ ไม่พอใจ แต่งหน้าธรรมดาเกินไปเช่นนี้ ต่างอะไรกับยามปกติอยากให้ฮ่องเต้ไม่ประทับใจข้าใช่หรือไม่ หม่อมฉัน ด้วยความสามารถ หม่อมฉันสมควรตายเพคะ เอาพวกนางออกไปตบปากซะ อย่า อย่าเลยเพคะ เออ ฮองเฮาจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้ทีใด พวกเราต้องสวยทุกทีเลย ข้าแต่งเองยังจะดีสักกว่า เสด็จไปตำหนักอย่างสิ้น ฮ่องเต้ หม่อมฉันมาแล้วเพคะ <laughs> พวกเจ้ารอข้าอยู่ข้างนอก อย่าได้รบกวนข้ากับฝ่าบาทเป็นอันขาด ฝ่าบาทเพคะ ทรงรอนานแล้วละสิ หม่อมฉัน สกุลป๋อเออ จี้จีเทอร์ ขอเข้าเฝ้าเพคะ เอ๊ะ หรือว่าฮ่องเต้จะหลับไปแล้ว ฝ่าบาท ฮ่าฮ่า อะอะผี ช่วยช่วยช่วยด้วย ผีหลอก อ้า ฮะ ผี ผีมาแล้วเออ เสียงของฮองเฮาเกิดอะไรขึ้นนี่ รีบเข้าไปดูเร็ว ทุกอย่างกลับปกติ ฮองเฮา ตื่นเถิดเพคะ มี มีผีอยู่ข้างในน่ะ พวกกระหม่อมตรวจดูทั่วตำหนักแล้วพะยะค่ะ นอกจากไฟที่ดับแล้วก็ไม่พบสิ่งใดผิดปกติเลย ทรงตาฝาดไปหรือเปล่าพะยะค่ะ ข้าไม่ได้ตาฝาด มีผีอยู่จริงๆ ณ เวลานี้จุดสูงสุดของเมืองต้องห้าม ตอนนี้ฮองเฮาคงจะตกใจจนสลบไปแล้วล่ะสิ <laughs> ในที่สุด คืนนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์ของเล่นแกล้งคนที่ส่งมาจากช่างฝีมือเจียงหนานแล้ว เสี่ยวเหลียงจือ ออกจากวังไปที่เดิมกันเถอะ แต่ว่าฝ่าบาท เอาน่า เราแต่งกายเป็นองครักษ์แบบนี้ไม่มีใครรู้หรอก ฝ่าบาท วิชาตัวเบาของพระองค์นั้นเร็วยิ่งนัก รอกระหม่อมด้วยสิพะยะค่ะ วันต่อมา เมืองหลวงที่รุ่งเรือง คุณหนู เรามาถึงจวนใต้เท้าเออซัวแล้วเจ้าค่ะ อืม ช่วยพยุงข้าลงจากเกี้ยวที ท่านแม่ ในที่สุดข้าก็มาหาท่านพ่อด้วยฐานะที่เหมาะสมแล้ว ถึงแม้ว่าหลายปีมานี้ ท่านพ่อจะให้คนนำเงินมาให้เราตลอดแต่ก็ไม่เคยมาพบเราเลย แต่ข้าก็รู้ว่าท่านพ่อต้องมีเรื่องลำบากใจแน่ๆ
แม่นาง เชิญทางนี้ขอรับ
จวนกว้างขวางจัง ข้าไม่เคยมาสถานที่แบบนี้มาก่อนเลย ไม่ว่าคนที่นี่จะมองข้าอย่างไร ข้าจะตั้งใจจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง จีหลาน เจ้าคือสาวใช้ที่จวนส่งมารับข้าอีกเดี๋ยว ต้องเข้าพบคนในจวนแห่งนี้ ดังนั้น หากว่าข้าทำอะไรที่ไม่เหมาะสมในเรื่องมารยาท เจ้าช่วยเตือนข้าทีนะ เจ้าค่ะ คุณหนูวางใจได้ มีอีกอย่าง ข้ากับท่านแม่อาศัยอยู่ในเมืองห่างไกลมานาน การแต่งกายของข้าจะทำให้คนในจวนรู้สึกว่าไม่ถูกกาลเทศะหรือไม่ อืม แม้ว่าคุณหนูจะแต่งกายเรียบง่าย หากแต่ความงดงามนั้นย่อมไม่อาจถูกบดบัง เมื่อท่านไต้เท้าได้พบแล้วจะต้องชอบแน่ๆเจ้าค่ะ ขอบคุณนะจีหลาน อย่างนี้ข้าก็ค่อยวางใจได้หน่อย
ท่านก็คือคุณหนูเหลียงซีใช่หรือไม่
นี่คือพ่อบ้านในจวนเจ้าค่ะ สวัสดีท่านพ่อบ้าน
คุณหนูเกรงใจไปแล้ว แต่ว่าคุณหนูมาไม่ได้เวลาซะแล้วนะขอรับ ท่านใต้เท้ารับราชโองการออกไปปฏิบัติราชการตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อีกสองวันจึงจะกลับมา แต่ก่อนไปท่านใต้เท้าได้สั่งให้ข้าน้อยจัดเตรียมอาหารที่พักไว้ให้คุณหนูแล้วนะขอรับ เชิญนั่งแล้วก็ดื่มชาก่อนเถอะนะขอรับ ข้าให้คนไปจัดเตรียมห้องให้แล้ว อีกสักครู่จะพาคุณหนูไปนะขอรับ
รบกวนท่านแล้ว บ้าจริง นางไม่ได้ขี้เหร่สักหน่อย ข้าไม่ยอมรับนางเป็นพี่สาวหรอกนะ แม่ของนางไม่เพียงแต่มาจากตระกูลฮั่น แต่ยังเป็นหญิงที่ไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมซะด้วย ตอนที่ท่านแม่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านไม่มีทางให้ฐานะพวกนางหรอก ตอนนี้ท่านแม่เพิ่งจะเสียไปไม่นาน ท่านพ่อก็ไม่รอช้าที่จะพานางเข้ามา แถมยังวางแผนที่จะส่งนางเข้าวัง ไปเป็นนางสนมพร้อมกับข้าซะอีก ช่างน่าโมโหยิ่งนัก นั่นสิเจ้าค่ะ นางหรือจะสู้คู่ควรชิงความโดดเด่นไปจากท่านได้ นี่เจ้าคือเหลียงซีผู้นั้นสินะ คอยดูว่าฉันจะจัดการแกอย่างไร ฮึใช่ ข้าเอง ไม่ทราบว่าคุณหนูคือ น้องวี่เหยียนใช่หรือไม่ ท่านแม่เคยบอกว่า ท่านพ่อมีบุตรสองคน บุตรสาวชื่อวี่เหยียน อายุน้อยกว่าข้าไม่กี่เดือน ข้าควรที่จะเรียกว่าน้องสาว ส่วนบุตรชายชื่อเฟยหยางกู อายุน้อยกว่าข้าหกปี ข้าควรเรียกเขาว่าน้องชาย ใช่ ข้าเอง เหลียงซีคารวะน้องวี่เหยียน เอ๊ะ ข้ายังไม่ได้รับเจ้าเป็นพี่สาวเลยนะ มาเรียกข้าว่าน้องสาวได้อย่างไร เอ๊ะ คือ อีกอย่าง ดูจากเสื้อผ้าที่เจ้าสวมสิ ดูยากจนข้นแค้น ข้าไม่คิดที่จะยอมรับพี่สาวบ้านนอกมาให้ตัวเองต้องขายหน้าหรอกนะ เจเจ้า ช่างเถอะ ท่านไม่บอกข้าว่าอยู่ในจวนต้องอดทน อย่างไรเสียนางก็ยังเป็นน้องสาวต่างมารดากับข้าอยู่ดี เหลียงซีเพิ่งมาไม่รู้มารยาทขอน้อง คุณหนูวี่เหยียนอภัยให้ด้วย ข้ายกโทษให้ก็ได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าควรที่จะรู้ว่าควรทำตัวเช่นไร อย่างเช่น ตอนนี้ท่านพ่อไม่อยู่ เจ้าก็ควรที่จะเชื่อฟังคำสั่งของข้า <laughs> ได้สิ ข้าเพิ่งมาที่นี่ แน่นอนว่าจะต้องเชื่อฟังคุณหนูวี่เหยียนทุกอย่างอยู่แล้ว ดี ในเมื่อเจ้าเชื่อฟังข้าเช่นนั้น อีกเดี๋ยวเราก็มาทานข้าวร่วมกันเถอะ เออเออ ข้ามีเรื่องส่วนตัวที่จะคุยกับเหลียงซี พ่อบ้านจีหลาน พวกเจ้าไม่ต้องปรนนิบัติแล้ว ถ้าข้าไม่ได้เรียก ก็อย่าได้อาจเข้ามาละ ขอรับ เพ่ยเอ๋อ รีบไปเตรียมอาหารสิ เจ้าค่ะ ขอบคุณคุณหนูอี้เหยียนที่ต้อนรับข้าอย่างดี ถ้าเจ้าอยากที่จะขอบคุณข้าจริงๆแล้วก็ ก็ดื่มสุราจอกนี้ซะสิ เอ๊ะแต่แต่ว่าข้าไม่เคยดื่มสุรามาก่อน